สบายดี เลยสบายดี จ้าเอ้ย เอ้าเฮ็ดจับเจียเฮ็ดจับเจียเฮ็ดเจียเฮ็ดเจียเฮ็ดเจียเด้อ เพลงได้ไหม เพลงนะ เต้นกอดกันเฮ็ด เออเอื้อยว่าเราได้วันนี้นะมาแม่กระเป๋าได้ไหม เออเออ หาคือชวดว่าต้องดีใจนะ เออไปใช้มันนี่นัดกันไปใช้มันนี่แกล้งเด้อแกล้ง
ไปใช้นัดกันไปใช้
ฮะ
มา
โอ้ หาบุญงานทำแล้วเนี่ยเออนี่นี่อำกันดิ
ใคร แม่มึงเสียใจเงี้ยเนี่ยลองอ่านดูดิ
ขอขี้มาจากไม่ได้สั่งเมื่อกัน ไอเตอร์ บอกว่าเราได้เป็นตัวเอาตัว อ่ามีมีอมจิ้มน้ำพันพร้อมนะ
แล้วหนาวคุณน้องเด้อ
เอาคือกันหมด เออเอาพี่ ว้าว
เรามา
อู้ ไหนปะปะปะเอาคือกันแท้
เชฟอีซี่มันนึงนะ
ชุบนี่ของดินบลูเบอร์รี่นี่เออเอออ่ะให้ของอันนี้ไว้ค่ะ ใช่ปะ สุดยอด โดย อ่ะหันหน้ามาหันหน้ามาถ่ายรูปให้ ผมบังหน้าแท้หนูหนึ่งสอง เดี๋ยวหนึ่งสองสามตะเตะ สองสาวมารับน้องพี่น้องเอ้ยนะ วางรถได้อเด้อ เอา เอาใจเด็กๆเพิ่นก่อนพี่น้องเอ้ยเนาะสลองเกี่ยวข้าวแล้วก็ว่าแม่น <laughs> เอาใจเด็กน้อยก่อนป้าลุงเอ้ยอยากมารับน้องนำแม่น้องเชอสองสาวนี่ พอดีว่าทาง เอ้ยนิว กับบ่ได้ไปหาพ่อแขกน้ำพ่อบุญเพิ่นเนาะทางเอ้ยซิมกับบ่ได้ไปเกี่ยวข้าวหน้าวานน้ำแม่เพิ่น ก็เลยมานำ อ่าแม่น้องเชอมื้อนี้ นี่นี่ก็โอ้ยเว้ย
นี่มาไว้แท้
อ้าวเอาอยู่มีคือเมื่อไว้แท้ว่ะ ยังไม่ได้ไปเสนอโตได้ปะเตย <laughs> สบายดีมาพี่พี่มายืนอยู่พี่เด้อ สบายดีเด็กๆป้า
สบาย
ดเถอะบ้านเฮาไปโรงเรียนตอนแรง
ลงไปไหนพัก
เออเพอเพิ่นส่งสการแม่ตู้ ครูบ้านครูเมืองมื้อนี้พี่น้องเอ้ยเพิ่นก็เลยพักบ้านเฮา ตอนแรง
ดินเสือที่สอง
ก็เลยได้มา รับน้องๆนำกันเด้ยป้าลุงเอ้ยพาเพิ่นมากินไอติม มาเฮ้ย มายังมื้อนี้มานำไอ้ลันยังยังมา
แม่บอกให้มึง มามา
ฝากไว้น้อง หัวพอดีป่ะหัว <laughs> เอ้ยพี่น้องเอ้ยพาเด็กๆมากินไอติมก่อนเอาใจเพิ่นก่อนมื้อนี้ พอดีแหละมารับน้องเชอแล้วก็ตะกี้ว่าสิมารับน้องเชอแหละสิซื้อเมื่อฝากพวกเพิ่นว่ะ แต่เพื่อเมื่ออย่ามันละลายเด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ กับพาเพิ่นมากินอยู่นอกเลยเปิดหูเปิดตาน้ำแน่เนาะนานๆได้ออกมาที่ เอ้ยซิมก็ได้ไอเตอร์ก็ได้เอ้ยนี่ว่าออกไปน้ำพอแล้วเรื่อยแน่ ใช่ บอกน้องนะบ่ น้องสิงงนะฮะเนาะ ป้าเอื้อยกับแม่มารอถ่า ทีหนึ่งมาเลย <laughs> ป้าว่านะ
ไม่นำมาจากที่
จะบอกพ่อบอกแม่เขาได้ยังอันนี้ก็ได้วะ
บอกเอื้อยแล้ว
ฮะ
บอกเอื้อยแล้ว
บอกเอื้อยเลย
อันเนี้ยอันเนี้ยมันควร ควรที่
รักรักลูกรักเต้าเขามาพี่น้องเลย
ภาพ เออ ผ่าเขากับ
ใช่ เป็นสิวานเลยเนาะเห็นเอื้อยอ้ายเนาะ หัวยงหัวยองมากพี่น้องเลยเพราะว่าลมพัด ลมวีวีมา ใช่ยังบ่เห็นออกมาอยู่ เห็นอยู่หั่นน่ะแต่คุณนางเราเห็นอยู่ แม่นเราประกาศได้ประจัก เราเห็นไอเตอร์มารับเราบอกมาใช่มาจากไอตาดิแต่ เราลี่ได้ ไปดีได้พี่พี่มันยืนอยู่พี่มันยืนอยู่พี่ เตอร์มันยืนอยู่เออ โดย ดีเออช่องนั้นแล้ว <laughs> มาจอบ มาจอบน้อง <laughs> อิ๊ว
เจาะหาน้องนี่นะ
อ่ะ จอบน้องเพิ่น เออก็จะก็จอดอยู่ตอนมานั่นบ่นี่คือตอนแม่รัดมาเฝ้าน้องแรกๆแล้วนี่มาแล้วมาแล้วโมเมนเนาะ ยังโมเมนยังโมเมน <laughs> เอ้ยมาแล้วมาแล้ว มาแล้วมาแล้วอีปากเด้อ เร็วเร็วเร็ว สามคนก็ไปตีหนึ่งเลย <laughs> เอ้ยเห็นปากจุ๊บๆมา สบายดีชาวคู่นะลูกสบายดี เลยสบายดี ได้ เอ้าเฮ็ดจับเจียเฮ็ดจับเจียเฮ็ดเจียเฮ็ดเจียเฮ็ดเจียเด้อ แทงเอ้ยได้ไหม แทงนะแทงนะแทงนะเต้นกอดกันเฮ็ดเออเอื้อยว่าเราได้วันนี้นะมาแม่กระเป๋าได้ไหม เออเออ หาคือชวดว่าต้องดีใจนะเออไปใช้มันนี่นัดกันไปใช้มันนี่แกล้งเด้อแกล้ง
ไปใช้นัดกันไปใช้
ฮะ
ไปใช้
โอ้
เอ๊ะ
เอากินยังวะ ปลาทูแน่เลย
กินข้าว กินข้าว
เจ้าปลาทู
กินข้าวกับลูกชิ้นไปลูก มาสบายดีปะลุงกันสบายดีกันแต่งชื่อ ไป แต่ซื้อขนมเราไม่ได้ไปกินนะสายไอติมนะ ซื้อขนมในเมื่อเลยแหละ ห้านไหนดินจักเลยเพิ่นจักเลยพี่น้องเอ้ยเพิ่นเป็นอันว่าใกล้ได้เมื่อนี้นะจักห้านใดเพิ่นเอาสีฟ้า ไม่รัดยังบ่เคยเห็นเลยไม่รัดเคยเห็นแต่สีแดงๆลินสีฟ้าตัวใดลิน สีฟ้าตัวใดลูกอันมาห้านกระเดมนะพอกันมากันแม่กระเป๋าไปก่อน
ออกไปทางนี้ ทางไหนกว่าน้ำมันอ่ะพี่บอก
อืม เดี๋ยวทะลุออกนี่เอาเอาหมวกออกมา
เอาชิ้นออกมาถ่าย
เอาหมวกออกอืม เด้อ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 
ปึ้ง เจ็บ
เอ
เอาโทรศัพท์มาถ่ายรูปกับน้องชลินนำเนาะ
อ เอาโทรศัพท์มาถ่ายน้ำนานๆเพิ่นได้ออกมาเพิ่นเอาโทรศัพท์ออกมาถ่ายรูปเพิ่นว่า
มาถ่ายรูปแล้ว นั่นๆคือสิได้ออกงาน
เดี๋ยวให้ถามน้องเชอเด้อว่าสิไปห้านไหนเด้อกระแลมมาเด้อห้านไอติมนะ
ไปห้ามไปห้ามไปห้ามไหนก็ได้
ให้ใกล้เพิ่น
ได้กับห้ามขนม
ให้ใกล้เพิ่นนำพา เสียบอยู่ดอก
แต่กับจ่าเราเนี่ยจ่า
ไปตีนึงไปกินกระแลม
เย้
กินกระแลมน้ำเมื่อย เลยเอาหมูมากินกระแลมน่ะ ชวนตีหนึ่งไปกัน
ได้ทางกับนิวเด้อตีนางบอดีเด้อได้ยุน
ไปปลาดุงเลยไปห้านใดเดี๋ยวให้น้องเชิญนำพามื้อนี้เนาะ ห้านสียังนะ ห้านสียัง
ชุผ้า
สีฟ้า ไปสาจัดไปปลาดุงเลย
เอ๊ะ
สีแซ่บสีนัวซ้ำไร ไก่ซื้อพานำนี่
น้ำบ่
ได้กวดว่ามื้อนี้ อ่านยังอะนะ ไม่ได้คือบ่เห็น
ยังบ่ล็อก ยังบ่ล็อก
ไปลูก
ไป
ลุกลุกเจ้าเจ้าสิไปได้นี่
ไป ลุยลุย ไปขอขุดก่อนได้ปะ
มา
ไปเดี๋ยวไปทาง เลย
ไปปลาดงเลยเนาะ มาฮอดแล้วอันนี้บ่น้องเชอเพิ่นเลือกนะ เลื่อนเอาเราก็บอกอยู่ ไอ้ตายังเข้าไปได้เลย <laughs> ไปเลือกบ่ดูฮะ ฮะ ใช่ ให้ไปเบิ่งดู ใช่มาเบิ่งดูมาเบิ่งดู อ้วนนี่แฮงกระเต็กคนอ้วนมันลดความอ้วนได้คนอ้วนนี่ ยังได้ตั้งหนามาน่ะ ชาเขียวหมดแล้วอ่ะ อันนี้ก็หมดแล้ว กินนะลูกเอาสั่งสั่งนี่ได้ได้ป้ายมาแหละ ฮะ เอายัง ไปเอาเอาเอาถ่าคิดเงินก่อนบอกเพิ่น ห่านกระแลม เอา
เอาคือกันแท้
เอาเฮ้ยกับถาด
หาบ่มี
ทำอะไรอ่ะเนี่ยก็วันนี้นะอำกันดิ
เขียนใส่ เดี๋ยวซิ แม่มึงเขียนใส่เหี่ยวเนี่ยลองอ่านดูดิ
ขอขี้มาจากไม่ได้สั่งเมื่อกันเนาะ
ไอเตอร์ บอกว่าได้เป็นตัวเอาตัวใด
อ่านี่นี่อมยิ้มนะเพื่อนพร้อมนะ
แล้วหน้าคุณน้องเด้อ
โดย
แก่แม่ เลือด
อ่า
เท่าไรดิ
เลือดเข้าแบบนี้นะ
เออบอก
เอารถอะไรแหละเพิ่นเพิ่นสั่งมีสักสามสามหน่อย
ไปตามาค่ะเร็ว
เก้าสิบสามเหรอ เนี่ย ได้เลยเด้สั่งเลยเด้ สั่งเลยเรียบร้อยแล้ว ตามบ่ โอเค
ทางอะไรหรอ ไปนั่งถ่าปะ
เรียบร้อยเลย ลูกใหญ่อีกโอ้หาเมื่อสั่งสั่งว่าหาไอครีมพัมเอาสั่งเป็นหน้ามาหาไอครีมนะ ไปมานั่งหาค่ะ
ไปมานั่ง
มาลงมานั่ง
เอาคือกันหมด
เดี๋ยวนี้เลือกห้านนี่เลยเพราะว่า
เออเอาพี่
โบมีเพลง
เออ
ทำอาหารแดงมีเพลงสบายดีเด้อพี่น้องเลย
อืม ชมเพื่อนเอามาถ่ายรูปอีกแล้ว
เอาใจเด็กๆเพิ่น
โอ้ยเพื่อนเด็กๆผู้สาวเพื่อนตรงนี้
เอาพี่ดิพี่พี่นั่งไหม ใส่ลูก ยิ้มเบิ่ยๆ นะกินเมื่อมือนี่กะกินหมูได้ไม่ได้มาเฮียอีก มาพี่พี่ไม่แก้ให้มา มาเดี๋ยวถ่ายกันได้มาไปมาเตะ
เกี่ยวเมื่อไรมาแล้ว
ว้าว
เข้าไปเด้
อู้ เดี๋ยวพักพักพัก
เอาคือกันแท้ อีซี่มันนึงนะ
ชุบนี่ของดินบลูเบอร์รี่นี่เออเอออ่ะให้ของอันนี้ไว้ค่ะ
ของเฮียตัวใด
จะบ้าได้กินจะบ้าได้สร้างนั่นกูวะ
ไม่สั่ง
ย่าอันนี้นะย่าอันนี้นะ อันนี้ของนอกเจ้าจะกินกระแลมไปสิบ่
ตัวสั่งยัง
เอาเอานี่ไปกันเอานี่กันเอานี่ไปกันยันสร้างไปสั้นแต่เตย ย่าอันนั้นแล้วย่าอันนั้นแล้วของไอ้นี่หน่อยเป็นเป็นนี่เป็นทรงนี่ ถูกต้องแล้วเอาไปก่อนไปก่อนน้องไม่ได้กินอันเนี้ย มาพี่อ่ะเอาจ้ะกินละเอาละ นี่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  ลูกละแพง แพงไหม เอาดอกเป็นอย่างที่ประเดี๋ยวขอบใจได้ไหมดอก เดี๋ยวมานั่งพี่มานั่งน้ำเมย์พี่ไปนั่งไหนสีฟ้าๆงามแท้ วันนี้ผู้เพิ่นมาเลือกอันห้านกาแฟให้อ้ายบัดอันห้านกระแลมให้อ้ายบัด
เอายังไม่ได้หรอก
เพิ่นบ่กินอยากกินยังบ่นี่
เอาไปสั่งให้ปะ
ถ้าถ้านั่นก็เป็นยัง
เนี่ย
ถ้าสร้างบัตรตอนเมื่อเป็นยังปะเตะนี่ได้เฮากินนี่ก็ได้เนาะ
เปิดเลยจ้ะ
แล้วบ่ได้กินนะเจ้ยนี่น่ะ มาสั่งให้หมู่ชื่ออะไรนะ ไปเชิญน่ะ
เขาไม่เขาไม่ได้ลองหามู
สั้นบ่
โอ้กินของเราแล้วนี่
เออ บ่เราไปเดือกไปไปเดือกน้ำปะเตอไป
ไปไปเถอะไป
อืมแซ่บแท้ โอ้ยของไอ้นิวสั่งอ่ะแซ่บเลยนิวเว้ย ใช่ป่ะ สุดยอด โดย อ่ะหันหน้ามาหันหน้ามาถ่ายรูปให้ ผมบังหน้าแท้หนูหนึ่งสอง เดี๋ยวหนึ่งสองสามตะเตะ เออ แซ่บนัวปลาดงเลย บำรุงเจ้าสั่งไปได้ด้วย อืมโอ้ไม่อ่านเป็นไม่โลนะบ่ <laughs> นี่หัวคือไม่โลออกมาด้วยนะ โอริโอเนี่ย เขาก็อยากนั่งส่วนตัวเขา
อันนี้ไม่ค่อยสั่ง
นิ้วแล้วเออนิ้วเนี่ย ว่าว่ามันเป็นแก้ว อืม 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 ไปแหละ อืมปัตเตอร์มาซิมหน่อยไหมปัตเตอร์ เอาไหม ตัวนี้แซ่บๆไปดีนะซิไหม พาซิมมาซิมมาซิมไหม มาซิม เป็นนม
ไอเตอร์เบนกูถามกี่ห้องประเด็นตัว
<laughs> เออมันโกงชักเลยอะ <laughs> มันโกงไอ้เตอร์จ้ะ อืม เอามันโกงแล้วอ่ะมาเตอร์นี่คือการมาเนี่ย ในหัวเด็กๆดิ เอาไอศครีมมันมันเป็นโพรงข้างกลาง ไอเตอร์ว่าเพิ่นโกง <laughs> กินได้ไหมลูกมันเปื่อยค่ะ ซื้อไปเลยมาฝากไอครีมมัน
เอาก็ได้ไปแล้วเบิ่ง
เออปลาลุงกินได้ไหม มาเด้อปลาลุงฉลองได้แก้วข้าวใช่
เราได้แค่ข่าวอ่ะ
ฉลองได้ข้าวกัน พาคนบริเหตุเวียกมาฉลอง
คนเฮ็ดเวียกบ่ได้เฮ็ดกิน
คือลูกจอกลูกจ้อยไม่ได้กิน
เนาะ ความนุ่มคนบ่ได้เฮ็ดเวียก
อย่างนะพอเราไปมาดูเรามาใช่ปะ
พอเราบ่ได้มาใช่บ่
แม่ไปนอนลูกไปนอน
อืม อันเตอร์แซ่บอยู่ ซิม ดูว่าคนเจาะแม่กินย้ำกันพอ <laughs> หมดงบ
ไม่อยากให้อ่านมารักแก่มือเลย
อืมอ้ายกับโรงเรียนคือกัน
นี่อ้ายบ่ได้เข้าเพิ่นพักไปส่งสการ
มาซิมเนี่ยหาปลาเตอร์ซิมเนี่ยกระแลม เนาะ อืมจะเตี่ย สั่งไปได้ก็มาหาไอครีมนี่ ดินเอาไปได้ดินมาหาครีมในสองเช้าไปนะ
ไปกันได้หมาย
เออ
จะไปได้เลยจั่วไปใช้เอง
อ้าวโทรศัพท์มันถือมาพูดเครื่องเพิ่นจะมาถ่ายรูป
สาวอะ
เช้าดิ เออ ลิ้นเดือดร้านนี่ถึกแล้วปะลุงเพราะว่า
พี่น้องคือกันให้ไม่บ่อยเอาคนละอันให้ก็มาชิมคือกัน
เรา บ่มีเพลงเนาะคันมาห้านสีแดงๆนะมีเพลงกันนี่เนาะไม่ได้กระทายให้ปะลุงเบิ่งบ่ได้ สลินมาหาบ่วงไงสลินสิเบิ่งเลย มีแต่ยึดบ่วงไปเลย
บอกว่าตรงมือ
อาเด้อปะลุงเด้อชิมกันแล้วน้ำเชอเด้อไอศครีม อืม โอริโอ ช็อกโกแลต ช็อกโก้ซันเดย์ <laughs> ไมโล
ไม่รู้แย่แม่เด้อ
อ่าไมโล แบบอันนี้มันยังเหรอ บลูเบอรี่ซันเดย์สงสัยเราติดพิษนี่ค่ะป่ะ ไปซื้อกับบ่แม่นเลย แต่ว่าแม่นอยู่อันนั้นมันนะหมอนิวสั่ง
นี่ก็เป็นลูกค้าไม่ใช่
ไม่คืนไหมหรอกอ่ะ
แต่ราคาแค่ไอติม
ฮะ
ใช่ค่ะ เช้าเช้าใช่ไอติม
อืมสาวๆทายไอติม ไปตลาดแรกบ่เคยไม่ซื้ออย่างกินปะ อืมไป อืมทำไมตลาดแรกมันซื้อหากินเป็นไอติมบ่ได้ ยังถ่ายรูปไปแล้ววะหลานสาวคอยนี่ ไปลูกไปผูกครบอปเตอร์เบิ่งดูฮะ
อย่างแน่
กินแล้วยังบ่พอได้พี่น้องเอ้ยยังหอบเมื่อฝากคนทางบ้านพร้อมไหน
หกเจ็ดอันบ่
เจ็ดอันไปสั่งกันนี่จักแม่นไผเมื่อแบ่งกันอยู่เพื่อน
เออแม่นอยู่
ให้เพื่อแม่ตุ้ยแน่ลุงจอยแน่เอ้ยนางน้องจุกแน่ บ่ลาวแน่ เมื่อฝากคนน้ำบ้านแน่เนาะมากันบ่เบิดเฮ็ดได้ซะ รถใหญ่กะ จักสิว่าจังใด <laughs> มาดูเลย อิ้วเนาะตามสภาพ ใส่หมวกดู บ่ได้แว่ได้เลยเมื่อได้แล้วยังกระแลมเปื่อย เออเล่งอย่างเดียวเอามาเอามาให้คนข่อยถือก็ได้คนข่อยใหญ่ เจ้าถือเอาตัวน้อยนะปะเตอร์เออ โอเค พาซิ่งเด้อไปเด้อ ไปลูกขึ้นรถนะแม่ เดี๋ยวป้าขึ้นก่อนจับโทรศัพท์ไม่หรอปะมาเก็บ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 
เก็บโทรศัพท์
ประตูแล้วก็วอมีแล้วเมื่อเห็ดหมูเห็ดแมวให้ได้ให้เรากิน ฮะ เออ ไปป้าลุงเอ้ยเมื่อสัน เอ้าก็สิได้ร่ำลาป้าลุงสำนีก่อนพาหลานๆเมื่อก่อนเนาะเดี๋ยวพบพ่อกันคลิปหน้าป้าลุงเอ้ยคลิปนี้ร่ำลาป้าลุงก่อนเด็กๆสบายดี บ๊ายบายลูกบ๊ายบายโอ้ยเตี่ยเรียบเจียเนี่ยคือบ่กินมันเบิดนี่ยังแต่หมอน้อยๆนี่กินบ่เบิดป้าลุงเอ้ย อ่าไปไปไปสาเมื่อกันก่อนพี่น้องเอ้ยไปลำหน้าเลยไป